การที่จะพูด ประชาสัมพันธ์ช่องคุณครูหน่อย เพราะว่าตอนนี้นะครับนะ มีนักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมช่องของคุณครูนี่เยอะพอสมควรนะครับ กระผมในฐานะเจ้าของช่องนะครับนะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ขอขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับนะ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel เพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าคุณครูอภินันท์สอนดีนะครับ สอนเข้าใจง่าย หรือ ไม่ดีที่สุดก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็คือพอใจในระดับหนึ่งว่างั้นเถอะก็ขอให้บอกต่อนะครับนะ บอกต่อ ชวนเพื่อนๆในห้องนะครับนะบอกว่าตอนนี้นะครับ มีช่องครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ช่องหนึ่งชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งได้นำเอาหนังสือเรียนนะครับทำไม่เหมือนช่องคนอื่นนะครับ คือคุณครูเอาหนังสือเรียนมาสอนให้ มา stream สดเนี่ยหลายหน้า แต่ว่าเอาเป็นว่าไปดูแต่ละหน้าดีกว่านะครับนะเพราะสะดวกแก่นักเรียน คือสามารถเข้าไปดูได้แต่ละหน้าเลย แล้วในแต่ละหน้านั้นคุณครูก็จะสอนให้หมดทุกคำศัพท์เลยนะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับ ทุกคำศัพท์เลย แล้วคุณครูได้นำหนังสือเอา ชั้นเรียนไหนบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่นี่เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ชั้นป .4 ชั้นป .4 นี่มี 2 วิชาแล้วนะครับนะที่คุณครูอภินันท์นำมา ลงในช่องของครูก็คือ Incredible English 4 หรือ Incredible English 4 นะครับ เป็นชื่อหนังสือภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .4 แล้วก็มา New Say Hello นะครับ New Say Hello เนี่ยของสำนักพิมพ์ Mac Education เนี่ยคุณครูได้ขออนุญาตมานะครับ เพราะฉะนั้นก็สะดวกในการนำมาสอนทั้งป .4 ป .5 ป .6 เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับป .5 คุณครูได้ลงคลิปไปจบแล้วทั้ง Student Book และก็ Workbook นะครับ100กว่าหน้านักเรียนสามารถจิ้มลงไปได้เลยนะครับนะในเวลาเข้ามาดูก็จิ้มว่า New Say Hello 5 นะครับแล้วก็ใส่ว่าหน้าที่เท่าไหร่ทีละหนึ่งหน้านะครับนะหน้าที่ 1 หน้าที่ 10 หน้าที่ 20 ก็ว่าไปแล้วเคาะ Enter นะครับในช่องของครูนานก็จะขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ม.1 นะครับนะม.1 เนี่ยคุณครูกำลังทำอยู่นะครับ New World 1 ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในของม.1 นี้รู้สึกว่าจะมีนักเรียนเข้ามาดูน้อยไปนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีพี่ๆเพื่อนๆ ของนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นป .4 ป .5 ป .6 นะครับนะ ใช้หนังสือ New World นะครับ New World 1 ก็ขอให้เข้ามาดูนะครับนะขอช่วยประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง เผื่อว่านะครับจะได้เป็นตัวช่วยนะครับตัวช่วยในการเรียนกับคุณครูในห้องเรียน ส่วน XS 3 นะครับหรือ XS 3 นะครับของนักเรียนชั้นม .3 นั้นคุณครูทำเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับนะคลิปไม่ใช่คลิปแรกๆคลิปแรกเลยนะครับ เพราะคุณครูเริ่มทำช่องเนี่ยทำมาจากหนังสือ XS 3 นะครับเพราะคุณครูสมัยนั้นได้สอนนักเรียนอยู่ในชั้นม .3 นะครับก็ใช้หนังสือเล่มนี้ก็เลยคิดทำช่อง YouTube ขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นนะครับนะในช่องของครูเมื่อไหร่จะก่อนที่จะถึงรายการสอบโอเน็ตประจำปีนะครับทั้งป.6 ม.3 และก็ม.6 ด้วยนะครับนะซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับชั้นม.6 แต่คุณครูได้มีประสบการณ์ในการสอนที่โรงเรียนนะครับนะก็เลยนำมาสอนลงในช่องของ krunan ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะ ใกล้จะถึงสอบโอเน็ตก็นักเรียนสามารถเข้ามาดูได้โดยพิมพ์ลงไปว่าเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ใส่ระดับชั้นเข้าไปนิดหนึ่งป.6 ม.3 ม.6 คุณครูก็นำข้อสอบจริงนะครับในสนาม4ปีล่าสุดนะครับนะ เอามาเฉลยให้ก็วิธีเฉลยของครูอภินันท์นะครับก็จะแตกต่างกับครูคนอื่นก็คือแปลให้ทุกคำศัพท์เช่นเคยนะครับแล้วก็เขียนให้ทุกประโยคเลยนะครับว่าแปลว่าอะไรเขียนให้เห็นกันชัดเจนนะครับแล้วก็บอกหลักไวยากรณ์ให้ด้วย โอเคนะครับวันนี้คุณครูอภินันท์ขอประชาสัมพันธ์ช่อง krunan Channel ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ